เอาละครับผมวันนี้โดมขออนุญาตสวัสดีก่อนเลยเบื้องต้นนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในช่อง Hicon New World และวันนี้นะครับผมโดมได้พามาดูการติดตั้งเครื่องครั้งแรกเลยนะครับผมของเรานั่นเองของ Hicon New World นะครับผมวันนี้เนี่ยเราอยู่ที่นครปฐมนะครับผมและอยู่ที่ร้านทองกุลคาเฟ่นะครับผมใครที่อยากจะมาที่เนี่ยบอกได้เลยว่าเดี๋ยว insert ให้ดูบอกได้เลยว่าที่นี่เนี่ยร่มรื่นสวยงามมากกำลัง ทำอยู่นะครับผมใกล้จะเสร็จแล้วแหละใกล้เดี๋ยวจะเปิดให้เร็วๆนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาสอบถามเจ้าของที่นี่ด้วยนะครับบอกได้เลยว่าหน้าตาดีมาก เอาละครับผมวันนี้เนี่ยตั้งแต่แรกที่โดมพาดูร้านเลยวันนี้เจ้าของร้านก็มาอยู่กับเราแล้ว สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อนุกค่ะ
พี่นุกนะครับผมคุณนุกเนาะโอเคเป็นไงเหมือนที่ผมบอกไปข้างต้นเป็นไงโอเค
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คุณนุกก็เป็นเจ้าของร้านที่นี่เลย
ใช่ค่ะเป็นคนดูแล
เป็นผู้ดูแลที่นี่เลยนะครับผมก็คืออันนี้คือคาเฟ่ชื่ออะไรนะฮะ
ผู้จัดการใช่ค่ะ ทองคุณคาเฟ่ค่ะ
ทองกุลคาเฟ่จำเอาไว้ดีๆนะอยู่ที่ไหนครับ
ใช่ค่ะ จังหวัดนครปฐมเลยค่ะตัวเมืองอำเภอเมือง
จังหวัด ตรง อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเลย
ใช่ค่ะ
บอกได้เลยว่าที่นี่เนี่ยเหมือนที่โดม insert ให้ดูไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับบรรยากาศเนี่ยร่มรื่นสวยแบบเป็นคาเฟ่เปิดใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะเปิดเร็วๆนี้ coming soon
ใช่ค่ะศูนย์ค่ะ
โอเค ก็คือเนี่ยวันนี้เนื้อเรื่องของเราเนี่ยที่มาเนี่ยก็คือเราเนี่ยจะมา ติดตั้งเครื่องทำน้ำแข็ง HZB 90F นะครับผมเนี่ยแล้วอยากจะถามคุณนุกว่าคุณนุกเนี่ยทราบหรือว่าเห็นสินค้าตัวนี้มาจากไหน
จริงๆแล้วเพื่อนเพื่อนเคยใช้ค่ะแล้วก็รู้จักมาผ่านเว็บไซต์อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยเราได้ทำการติดตั้งให้คุณนุกด้วย
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วก็สอนการใช้งานเนี่ยคุณนุกมีความรู้สึกยังไงบ้าง
อืมรู้สึกว่าเครื่องเนี้ยค่ะใช้ง่ายแล้วก็ดีไซน์สวยเรื่องเลยอย่างแรกคือเราติดดีไซน์อยู่แล้วดีไซน์ต้องดูทันสมัยแล้วก็เข้ากับร้านค่ะแล้วก็ใช้ง่าย
อ๋อ ครับผม ใช่แล้วก็เข้ากับเจ้าของด้วย
แล้วก็ ใช่ <laughs> ค่ะ
ต้องดีไซน์สวยนะครับผม และตอนนี้ผมขอเลเวลในการให้คะแนนช่างของเราที่มาติดตั้งวันนี้จาก0เต็ม10ให้ช่างเท่าไหร่ดี
ต้องสิบค่ะ
โอ
ไม่ได้อวยนะคะ
้ 10 เลย
แต่เพราะว่าหนึ่งเขาอธิบายง่ายเข้าใจง่ายทำให้เราใช้เครื่องเนี่ยค่ะง่ายขึ้น service good แน่นอนค่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยเนาะถ้าใครอยากจะใช้เครื่องอันนี้เราก็ไม่ได้มาอวยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวให้คุณนุกฝากร้านหรือช่องทางติดต่อร้านนิดนึง
ค่ะ ช่องทางนะคะตอนนี้ก็ ถ้ามานครปฐมค่ะอยู่ในตัวเมืองได้เลยคิดว่าต่อไปแค่ search ใน Google Map อะค่ะถึงชื่อร้านก็เจอแน่นอนค่ะ
อ๋อ
หรือโทรมาที่088ค่ะ 897 8897 ค่ะ
โอเคครับผมจำเบอร์นี้ไว้ดีๆนะครับผมต้องมาลองคาเฟ่นี้ชื่ออะไรนะครับอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ทองคุณคาเฟ่ค่ะ
ทองกุลคาเฟ่นะครับผมวันนี้ก็ฝากทองกุลไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคนนครปฐมหรือใครที่ผ่านไปผ่านมาที่นี่ด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณนุกมากนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมบอกไว้ตั้งแต่ข้างต้นแล้วว่าเจ้าของร้านที่นี่เนี่ยบอกได้เลยว่าน่ารักมากนะครับผมให้เราเนี่ยสัมภาษณ์ด้วยแล้วก็บรรยากาศร้านคือตอนนี้ยังไม่ครบ 100% นะครับผมเดี๋ยวครบ 100% เนี่ยใครที่ผ่านไปผ่านมาก็มาเช็คอินมารีวิวมาดูสถานที่จริงๆได้ดูได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะใส่แคปชั่นไว้ที่ description ด้านล่างนะครับผมและวันนี้โดมและ Hicon New World ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมอันนี้เป็น EP แรกวันนี้โดมขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ